วันนี้จะพาไปเที่ยวชมที่สวนผักหวานอยู่ที่บ้านสวนค่ะ ซึ่งสวนผักหวานนี้ก็มีต้นผักหวานอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้นน่าจะได้นะคะ อันที่เราเห็นอยู่นี้เป็นต้นผักหวานที่มีอายุมากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกเหลืองเต็มต้นเลยนะคะ ที่สวนนี้ก็จะมีหลายต้นเหมือนกันที่ตอนนี้กำลังเหลืองสุกเต็มต้นเลยนะคะ เหมือนอย่างที่เห็นต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันกับต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ บริเวณนี้ก็มีทั้งต้นผักหวานใหญ่และต้นผักหวานต้นกล้าเล็กๆที่เพิ่งเอามาปลูกใหม่นะคะ ส่วนต้นที่ออกลูกสุกเต็มต้นนี้ก็เอามาปลูกได้นานแล้วนะคะ เป็นต้นที่โตก่อนเพื่อนเลย ข้างล่างพื้นเราจะเห็นท่อของล้อรถยนต์นะคะ ก็เอามาปลูกต้นกล้าปลูกแซมเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้นผักหวานนี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกยากพอสมควรนะคะ ก็จะไม่ค่อยรอดกัน อันนี้เป็นต้นหนึ่งที่ให้ดอกให้ผลดกมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ได้สิบปีแล้วมั้งคะ ต้นนี้ก็จะเป็นสวนผักหวานที่เราปลูกไว้ทานเองที่บ้านสวนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเยอะมันทานไม่หมดก็จะเก็บมาฝากญาติพี่น้องคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ทันได้เพาะพันธุ์กล้าขายนะคะ เพราะว่าเราก็จะขายเป็นลูกสดๆแบบนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆสนใจจองไว้ทักเข้ามาสอบถามเยอะเลยค่ะ แต่ว่าพันธุ์ต้นกล้าเรายังไม่ได้ทำเพาะชำต้นกล้าขายนะคะ ก็จะมีแค่ที่เป็นลูกเป็นผลสุกๆแบบนี้นะคะ